โอ้ซิ่งไปเลย อ่าอย่างแรงนะครับ ควันขาวยังไม่หมดนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้อง สวัสดีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ อ่า ทำเครื่องเจ้า วี บี ยี่สิบสี่ นะครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลอง โอ้ย อันนี้ไปตรงไหนวะเนี่ย นี่หรือเปล่า ยังเก็บสายไฟไม่หมดเลยนะครับ อืม โอเค ก็มีอะไรเหลืออยู่นะครับ โอเค มีอะไรเหลือตัวนี้ หนึ่งชิ้น ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหนนะมันน่าจะอยู่ตรง พวกกาดบังอะไรอันนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย ขอคำตอบด้วยนะครับอันนี้ หาไม่เจอจริงๆ <laughs> น็อตก็มีเหลือบ้างขาดบ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จำได้คร่าวๆว่าน่าจะอยู่ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละตัวนี้นะ หรือตัวนี้ นี่แหละอีกตัวหนึ่งนะครับมีสองชิ้นนะที่เหลือนะครับ สองชิ้น แล้วก็อะไรก็ใส่หมดแล้วเนาะ เราปิดฝากระโปรงก่อน โอเค ปิดฝากระโปรงละเดี๋ยวเช็ค ระบบก่อน อันนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่มีอยู่ ก็บิดกุญแจดูก่อน โอเคไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ โอ้ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไม่มีไฟเลี้ยวเอาไฟหน้าก่อน อ่าไฟหน้าติดสองฝั่งนะครับ ไฟหน้าติดสองฝั่งปิดก่อนแต่ แม่จะคอสามชาซะแล้ว โอเคแต่ติด แต่ติดนะครับ เดี๋ยวลองจะใส่ใบดันดูเนาะแล้วก็จะยกแล้วก็ลอง ลองขยับดูสักหน่อยว่ามันแรงอัดอะไรมันดีหรือเปล่านะครับ แหมเบาะกว้างเหลือเกินนะครับ ติดเลยนะไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ สตาร์ทได้เลยนะครับ อ่าเพราะว่าต่อเซ็นเซอร์ออกแล้ว เกียร์ถอย ถอย โอเคลองเดินก้าวแรกก่อน โอ้ โอ้ใช้ได้แรงนะครับ โอ้โหอย่างแรงเลยอ่ะ ผิดกับวันเอามาวันแรกเลยนะครับเอามาวันแรกเลยควันขโมงเลยนะ เดี๋ยวใส่ใบดันสักครู่นะครับ เดี๋ยวใส่ใบดันสักแป๊บ โอเคใส่ใบดันเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปไถดูด้วยวันหลังก่อน เทสใบดันก่อน โอ้แรง อ้าวยกไม่ขึ้น อ๋อ นึกว่าจะไม่ขึ้น โอ้อย่างแรงเลยนะครับ ไอ้ โอ้ไม่มีโหลด เอาเอา ไม่มีโหลดเลยนะครับ แน่นอนมาก อ้าวล้อฟรี <laughs> ล้อแขวนนะครับ แหมควันไม่มีออกเลยนะครับใช้ได้ แรงแรง เดี๋ยวลองไปหลังถนนดูหน่อยนะครับ ควันยังขาวอยู่เพราะว่า อ่าน้ำมันที่ตรงลูกสูบมันยังออกไม่หมดนะครับ โอ้น้ำมัน พอไหมเนี่ย โอ้เหลือคลัตช์นะครับ คลัตช์ ห่างไปนะครับเดี๋ยวต้องตั้งคลัตช์ใหม่ โอเค คลัตช์ห่างไปนะครับห่างเยอะ โอ้ ติดเบรก <laughs> ลืมเอาเบรกมือขึ้น <laughs> แต่ว่าทำไมมันหนักแท้ ลืมเอาเบรกมือขึ้นนะครับ โอ้ซิ่งไปเลย อ่าอย่างแรงนะครับ ควันขาวยังไม่หมดนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องไล่สักสักนิดนะครับ โอ้ อัดมากไม่ได้เดี๋ยวแหวนตายนะครับ เครื่องยังไม่ได้รันอินดีนะครับ แหม แรงมากมีหอนด้วยนะมีปู้ด้วยนะครับ เอ้ย เสียวความเหลือเกินคันเล็กๆเนี่ย ความร้อนก็ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ โอ้โห ลงแค่นี้ก็กระดกแล้วอ่ะเสียวคว่ำเหลือเกิน รถแบบนี้มันคว่ำบ่อยนะครับท่านผู้ชม มันมันคว่ำบ่อยแล้วคราวนี้มันก็ค่อนข้างที่ว่า จะเสียบ่อยอ่ะบางทีก้านคดบ้างอะไรบ้างนะครับหลายอย่าง เดี๋ยวไปตั้งคลัตช์ใหม่กัน อันนี้คลัตช์มันอันนี้เกิน แล้วก็ช่วงเบรกอีกนะครับ เอ้ย โอเค อ่า แรงมาก <laughs> เดี๋ยวตั้งคัดใหม่นะครับผม อ่ะโอเคครับ ก็วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ